พระไพรีพินาศนะครับ หล่อแบบโบราณเก่าๆไม่ทราบที่ครับ เหรียญหลวงปู่โพธาพิมุข ด้านหน้าของเหรียญ วัดป่า โพธาชัยนะครับ เหรียญวัดหนองกระโดนนะครับ เข้มขลังอักขระ เลขยันต์นะครับ เหรียญหลวงปู่พรหมาเขมจาโรนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตนะครับ ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญพระอธิการอ่อน วัดห้วยตะเคียน เหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ด้านหน้าและด้านหลังของ เหรียญพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ วัดภาษีเจริญ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ จังหวัดอยุธยา เหรียญหลวงพ่อยวงวัดโพสี ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญพระครูกิติคุณ พิพัฒน์นะครับ ครบรอบ6รอบนะครับ เหรียญหลวงพ่อจีนนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีด้านหน้า ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อทันใจวัดฝางจังหวัดชัยนาทนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังของเหรียญ เสา5ปี60นะครับ เหรียญเพิ่มบารมีนะครับ วัดถ้ำไตรรัตน์นะครับ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เหรียญไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญสมเด็จโตรัชกาลที่5ครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญหลวงพ่อดำนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ วัดราชคุณารามนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ เหรียญพระครูสุนทรธรรมจารีนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังของเหรียญนะครับ วัดพระธาตุนะครับ เหรียญพิทักษ์ไทยพลร่มนะครับ พลร.1ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่คงนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญ วัดตะเคาะนะครับอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญนี้ เหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะครับ วาสนา มหาเถรนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญพระครู พิสารพรหมจรรย์นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญพระครูสารธรรมมานุวัฒน์นะครับ จังหวัดขอนแก่น ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญปี 2557 นะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ด้านหน้าด้านหลังของเหรียญเป็นอักขระยันต์นะครับ หลวงพ่อโสธร เหรียญหลวงปู่ค่ำวัดวังว่านะครับ ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญนะครับ วัด ไพรสนอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ เหรียญพระมารวิชัยศาสดานะครับ ด้านหน้า ด้านหลังเป็น พระธาตุพนมนะครับ เหรียญพระเจ้าทันใจทองคำสำริดนะครับ ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อโสวิราชนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญเป็น หลวงพ่อสนนะครับ หลวงพ่อสน เหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญรุ่นเสาห้านะครับ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ เหรียญพระอาจารย์เสถียรสมาจาโรนะครับ ด้านหน้า และด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อขอมนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธ หลวงพ่อขอมนะครับ เหรียญหลวงพ่อปู่จงนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ หลวงพ่อปู่จง เหรียญหลวงปู่ค่ำนะครับ วัดกุดโง้ง จังหวัดชลบุรีนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญหลวงปู่ดูลนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญปีพุทธศักราช 2523 นะครับ หลวงปู่ดูลนะครับ หลวงปู่ดูล พระกิ่งไม่ทราบที่นะครับ ทองเหลืองสวยๆนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ พระกิ่ง แหวนพระเจ้าห้าพระองค์นะครับสำหรับแหวนวงนี้ แหวนพระพุทธนะครับ เป็นแหวนพระพุทธพระเจ้าห้าพระองค์ พระมเหสวนนะครับ พระมเหสวนองค์นี้ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญพระมเหสวน เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับครูบาเจ้าศรีวิชัย เหรียญหลวงพ่อปากแดงนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ คุ้มครองปีชง 60 วัดหลวงพ่อปากแดงนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญมหาลาภ เหรียญพระพุทธปฐมปัจเจกศรีนาคราชนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญสร้างหอพระกองทัพภาคที่1นะครับ ปีพุทธศักราช 2561 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญพระพุทธนะครับ 25 พุทธศตวรรษนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ วัดช่องแค อำเภอตาคลี อายุ 79 ปีนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อพรหม เหรียญรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ วัดสัมมานุสรณ์นะครับ บ้านโคกมน อำเภอวังสมุน จังหวัดเลยนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญพระอุปัชฌาย์อีนะครับ วัดสัตหีบ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ในงานหล่อพระพุทธรูปนะครับ ปีพุทธศักราช 2473 นะครับ เหรียญพระครูสิริเกตวรคุณนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อโสธร วัดเกตสโมสรนะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังนะครับ 100 ปี วงเล็บ 2450 ถึง 2551 นะครับ ด้านหลังและด้านหน้า เหรียญหลวงปู่ทุมนะครับ เจ้าอาวาสองค์ที่ 1 นะครับ ปีพ.ศ. 2476 ถึง 2488 นะครับ วัดป่าธรรมวิเวกนะครับ อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น รุ่นหล่อรูปเหมือนนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นวพร หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ศูนย์การทหารปืนใหญ่สร้างถวาย วันที่ 30 เดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2537 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญหลวงปู่รสนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังเป็นหลวงปู่นิดนะครับ เหรียญสแตมป์หลวงพ่อสุดนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ปีพุทธศักราช 2504 นะครับ หลวงพ่อสุด เหรียญหลวงปู่แพ้วปะวะโรนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ปลอดภัย วัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ รุ่นปลอดภัยนะครับ เหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะครับ พระครูสุวรรณพุทธาจารย์นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญวัดดอนไร่นะครับ ด้านหลังเป็นอักขระยันต์หลวงพ่อมุ้ยนะครับ เหรียญหลวงตาอินชาคโรนะครับ ที่ระลึกอายุ 86 ปีนะครับ ด้านหน้าของเหรียญและด้านหลังของเหรียญ วัดเขาไม้แดงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ หลวงพ่อหลวงตาอินนะครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับ ด้านหน้าของเหรียญผิวสวยๆนะครับ วัดโอภาสี บางมด กทมนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ หลวงพ่อโอภาสีนะครับ เหรียญเจริญพรหลวงปู่หมุนนะครับ เหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามนะครับ ลงยาสีน้ำเงินนะครับ ด้านหน้าของเหรียญและด้านหลังของเหรียญเมตตามหานิยม อมตะพระมหาเถราจารย์ 5 แผ่นดินนะครับ ปีพศ 2562 นะครับสำหรับเหรียญนี้สวย เหรียญเจริญพรหลวงปู่หมุนนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ อมตะพระมหาเถราจารย์ 5 แผ่นดินนะครับ ปี 2562 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ รุ่นเจริญพรนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญเมตตามหานิยมนะครับ อมตะพระมหาเถราจารย์ 5 แผ่นดินนะครับ ปีพุทธศักราช 2562 นะครับสำหรับเหรียญนี้